กินตุยๆรู้สึกจะมีแล้วสองลูก เนี่ย เจอแล้วสองลูก วันว่างๆ หาขุดไข่ เผื่อมื้อเย็นจะได้มีเมนูอร่อย หลบเดี๋ยวนี้ เจอแล้วไข่ลูกเบ้อเร่อเลย โอ้โห ใจคัดหลบเดี๋ยวนี้หลบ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 จะหาไข่ จะได้ทำอ่ะกับข้าวกินตอนเย็น
ช่วย
เมนูอะไรไข่ต้ม ไข่พะโล้ อื้อหือไอ้นี่ไม่หลบเลยเฮ้ย ไม่ได้อยู่ริมทะเลนั่นนะมาขุดทรายอยู่เนี่ย ขุดหาไข่ ไข่เยี่ยวม้า เออ ไข่เยี่ยวม้า พอยังได้สามสี่ลูกแล้วไข่อ่ะ พอแล้วมั้ง พอแล้วมื้อเย็น เอาเก็บไว้กินพรุ่งนี้อีกหน่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำกับข้าวอ่ะ เอามา มา